สวัสดีครับทุกคนเนาะ เขาสแต็กปลาเผา เขากินปลาเผาอยู่ว่าเขาสแต็กปลาเผาเซ้ยอยู่ เพิ่นว่า ไม่ขึ้นไปอย่างนั้นอย่างนี้ เจ้าภาพเดี๋ยวเขาขึ้นไปอยู่ กูถามมึงแน่ มันเป็นหน้าที่เขาอยู่บ่ ขนาดเจ้าภาพ เขายังบอกว่าไม่ใช่หน้าที่เขา มึงฟังอยู่บ่หู ขนาดเจ้าภาพยังบอกว่าไม่ใช่หน้าที่เขา ที่จะขึ้นไปหา เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่อุทยาน เจ้าหน้าที่ตำรวจ ฟังแหน่แม่ ขนาดเจ้าภาพเขายังพูดแบบนั้น เขามานะครับพี่น้องเนาะ มันก็มีคนหายแล้ว หมาสิกินข้าว มันจะเป็นจั่งใด เพราะอะไรนะครับพี่น้อง รอที่จะจ้อง รอที่จะพูดให้เขา นี่แหละครับ เรื่องทุกสิ่งทุกอย่าง เรื่องทั้งหมดทั้งมวล การให้การอะไรนะครับพี่น้องเนาะ มาจากครอบครัวนี่แหละที่ว่ารู้ดีรู้ดีนะครับ เรื่องทุกสิ่งทุกอย่าง มีการประชุมกันเรื่องอะไรนี่นะครับ FC เรื่องที่ไปที่มานะครับพี่น้อง เขาขึ้นไปในวันที่พบศพพบร่าง เขาก็ขึ้นไป กระเป๋าใบนั้นเขาก็เอาขึ้นไปให้นะครับ เจ้าภาพเดี๋ยวเซยอยู่ อ้าว กระเป๋าเอาขึ้นไปนี่เด้อ อ้าว อันนี้ผลไม้เด้อ นมเด้อ อันนี้เสื้อผ้าเด้อ นะครับพี่น้อง มันเป็นจั่งใดเจ้าว่า คำพูดแต่ละสิ่งแต่ละอย่างมันบ่มุ่มเจ้าของ มันไม่พ้นตัวเอง นี่แหละนะครับพี่น้องที่ประชาชนสงสัยเนาะ ที่เคลือบแคลงใจอยู่จนถึงทุกวันนี้ <coughs> เพราะอะไร มันไม่พูดความจริง มีแต่ตั๋วนะครับ โกหก แถไปเรื่อยๆ นะพี่น้อง ถ้าเขาจับได้ไล่ทัน ไม่เคยขึ้นเขา พะนะ เอ้า ถามไปถามมา ส่อไปส่อมา เอ้า ขึ้นอยู่หน่อยนึง พะนะ เอ้า ขึ้นหน่อยนึงก็ขึ้นนะครับ ทำไมไม่พูดความจริงตั้งแต่แรก มันสิตายติ มันเป็นจั่งใด มันสิซักเขาแงกๆ บ่ มันสิตายเขาบ่ ถ้าพูดความจริง ถ้าพูดความจริงมันจบไปตั้งนานแล้ว สิไปตั๋วเขาเฮ็ดหยัง บ่รับก็บอกให้รับ แนวนั่นแหละนะครับพี่น้อง เรื่องมันถึงเลยเถิดไปถึงขนาดนี้ ย้อนไม่พูดความจริง ไปฟังความผู้นั้น ฟังความผู้นี้ ทั้งๆ ที่ตัวเองไม่รู้ห่าอะไร จักไปแบบไหนมาแบบไหน แม่นใส่ชุดขาวรออยู่นะครับ สิไปใส่เฮ็ดหยัง
ผู้ใดย้านข้อยจิ้มตา ไปอยู่ทางหลังเด้อ พี่จิรารัตน์
แน่น
ไปนั่งข้างหลังเด้อ ย้านข้อยจิ้มตา
แม้กระทั่งอันหัวปอดมันก็ไม่ได้ขึ้นไปนะครับพี่น้อง ไม่ได้ขึ้นไปเลย ไม่ได้ขึ้นไป
ขึ้นไปปีนเขาเฉยๆ จับได้ยอมรับครึ่งเดียว
ครับ ไปปีนเขาซื่อๆ
จับได้ยอมรับครึ่งเดียวจ้ะ
เว้า ถ้าพูดความจริงมันสิเป็นจั่งใดแม่นบ่พี่น้อง เอา ข้อยถามแหน่ ถ้าพูดความจริงมันสิเป็นจั่งใด มันสิตายติ
มันมีว่าจังซี่ มัน พญาไหลมันตั้งคำถามมาว่า มันรู้ได้ไงว่าน้องไม่ได้คงหิว น้องคงไม่ได้กินข้าว โอ๊ย บักห่ามึงก็มันเหี่ยตั้งว่าวันที่ 11 ไปเจอวันที่เท่าไหร่ 14 มันสิไปกินข้าวอยู่ไส มึงมาใส่คำถามว่า ลุงน่ะรู้ได้ไงว่า น้องคงไม่ได้กินข้าว คงหิว คงอะไร โอ้ย ผู้ใดก็คิดได้ อันนี้นั่น ขนาดเจ้าภาพเองยังเตรียมข้าวของเตรียมอาหารใส่กระเป๋าไว้ให้เลย
ผลหมากรากไม้ ของแซ่บของนัวให้หมด เพิ่นว่า แต่ว่าจั่งใด
มึงต้องใส่คำถามกับเจ้าภาพนั่นเด้ เรื่องนี้นั่นน่ะ ค่ะ แล้วก็แบบมีคำพูดที่บอกว่า ว่าลุงน่ะ คิดที่พูดว่ามีคนร้าย มีคนร้าย มีคนร้ายมา เอาไปเพื่อเบี่ยงเบน เบี่ยงเบนไม่ให้สงสัยตัวเอง อะไรแบบนี้น่ะ
โอ้ ยอดไลค์ของบ่ติงเป็น 3 นาทีก็ยังคือเก่าอยู่
ว่าเบี่ยงเบนไม่ให้สงสัยตัวเอง ว่าทำไมต้องคิดว่ามีคนร้ายหรืออะไร มึงสาบานกับกูได้ไหม ว่าคนในครอบครัวไม่ได้คิดแบบนี้ เอา กูว่ามันมีการคุยกันในคนในครอบครัวว่า พอตอนแรกน่ะ ทุกคนน่ะ เชื่อว่ามีคนเอาน้องไป ต้องคุยกันเรื่องนี้น่ะ
ปรึกษากัน
ต้องปรึกษากัน
ประชุมกัน
แต่เพียงแต่ยังไม่รู้ว่าเป็นใคร ณ ตอนนั้นน่ะนะ มันก็เลยมีคำพูดของลุง ที่บอกว่ามีคนร้าย เพราะอะไร เพราะคนในครอบครัวเขาต้องคุยกันแบบนี้ มึงสาบานไหมล่ะ ว่าไม่ได้คุยกันเรื่องนี้ มาหาว่าโทษใส่ผู้นั้น โทษใส่ผู้นี้ เพื่อเบี่ยงเบนออกจากตัวเองว่ะ
ไปสงสัยผู้นั้น สงสัยผู้นี้
แม้กระทั่งมีคนโทรมาหัวเราะเยาะหรืออะไรน่ะ เรื่องนี้ทำไมเงียบสนะ เออ ถามนี่
ไปประตูรอเยาะ
เอาโทรมาหัวเราะเยาะคนก็ได้ยินหลายคนอยู่
ก็ตอบเขาแน่แต่ว่ามันเป็นไผบาด
ผู้ใดโทรมาล่ะ แม่นบ่ เออ คนที่ได้ยิน ที่ได้รับสายเขาก็พูดอยู่ อันนี้น่ะ
พูดอยู่บ่
พูด
อ๋อ หัวเราะจริงเนาะ เรารับสายให้บ่ หัวยิงอักๆ นี่บ่
ว่า FC กลัวกันเป็นแถว
ฮะ
กวนอยู่อินตา กำลังใส่อารมณ์ บอกหยังกับบ่ม่มเจ้าของ ค่ะ แสดงที่ไปช่วยหาคือเสือก ว่างั้นจ้า
เสือกมึงเมิด
บ่แม่นหน้าที่จ้า
กูบ่ไปหาจะแต่ง กูบ่ได้บอกสูมาเบิดว่า
เออ เขาพูดความจริง กลัวเป็นผู้ต้องสงสัยเอง คุณนิพานะ ช่วงแรกที่หาน้องยังไม่เจออะ คนในครอบครัวก็พูด คือประเด็นคือ ประเด็นทุกคนคิดว่าน้องโดนอุ้มไป น้องโดนพาไป น้องโดนไอ้นี่ไป ทุกคนในครอบครัวพูด
ตั้งประเด็นเนาะ ตั้งประเด็นแรก
คุณประนอม พูดโกหกเก่งจริงๆ นะ นั่งพูดหลอก FC อยู่ได้ หมายถึงพญาไหลหรือหนู <laughs> ระบุด้วยนะคะ เขาดูข่าวตั้งแต่แรกเรื่องราวเป็นอย่างไร ไอ้ที่นั่งพูดเนี่ยโกหกทั้งนั้น ผู้ใดล่ะบัดนี้ <laughs> ค่ะ เออ แล้วก็เรื่องที่แบบว่า หลังจากที่เจอน้องแล้ว พวกมึงไปอยู่ไหน พวกมึงไปอยู่ที่ไหน เออ อู้ เขาละเห็นเมิดบ้านเมิดเมือง เออ มึงอันไปอยู่ไส คือบ่เห็นเขา <laughs> มันมีข้อพิรุธ หลังจากที่พบร่างน้องแล้ว เออ สองผัวเมียก็ไม่ย่างกายมาในบ้านของเจ้าภาพเลย ว่าซั่น เออ เขาก็คือเห็นอยู่นะ ค่ะ ช่องข่าวก็เอาออกข่าวอยู่ เออ เขามีหลักฐานอยู่ ค่ะ เอา คอมเมนต์คือค้างบัดนี้ เออ คอมเมนต์คือค้างวะ คนดู 1,500 ยอดไลค์ 1,200 จ้า อันที่ เขาเรียกอะไร ทวงยอดไลค์นะ คือไม่ใช่อะไรนะคะ เป็นการป้องกันช่องตัวเองเนาะ เพราะว่าการไลฟ์สดนะ การไลฟ์สดนะเป็นการเปิดช่องทางให้คนทำลายช่องได้ง่ายนะคะ ถ้ายอดไลค์นี่จะเป็นยอดไลค์เยอะนี่จะเป็นการป้องกันช่องของเราว่าอย่างน้อยก็มีคนชอบในไลฟ์สดของเรา แล้วใครจะรายงานหรืออะไรอย่างเงี้ย มันก็จะไม่มีผลสักเท่าไหร่อะนะคะ ก็เลยพยายามขอยอดไลค์เยอะๆอะนะคะ ค่ะ แปลกตั้งแต่เปลี่ยนชุดรอขนาดที่ยังไม่เจอเด็ก คุณอินฟินิกแมนค่ะ มันคือความกระตือรือร้นของเขา นะ เออ มันคือความกระตือรือร้นของเขานั่น ค่ะ สิ่งที่เขาทำนั่นก็คือความกระตือรือร้นนะคะ เออ ถ้าทำแบบนั้นแล้วคงเจอน้องไวขึ้นมั้ง อะไรแบบนี้ไหม เออ ถ้าทำแบบนั้นแล้วคงจะเจอน้องเร็วขึ้น เออ <laughs> แม่นบอ เออ แม่นบอกูถามแน่ เออ ก็กระตือรือร้นโพด เออ ค่ะ มาเปิด มาแต่งตัว โอ้ย แต่งตัวดี นั่งตั้งโต๊ะ เออ นั่งตั้งโต๊ะ คือสิเห็นน้องไวขึ้นเนาะ เออ แม่นบอ กระตือรือร้นแฮงจ้า มาโทษ ลุงเขยพี่เด้ เออ ว่าบ่ไปหา เออ สูเฮ็ดหยัง สูเฮ็ดหยังล่ะ เออ สูเฮ็ดแบบนั้นคือสิเห็นน้องเร็วขึ้นแม่นบ่ เออ <laughs> เอา กูถามคืนเนาะ เออ <laughs> ค่ะ